พอจะสันนิษฐานได้ไหมว่าพระอริยบุคคลยังมีอยู่แล้วในโลก อ่าอ่าตอบได้ครับ มีอยู่แน่นอนไม่ต้องสันนิษฐานเลยมีแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับสันนิษฐานมีร้อยเปอร์เซ็นต์อริยบุคคลมีอยู่ในเมืองไทยนี่ก็มีพระอริยบุคคลอยู่นะฮะแล้วก่อนในประเทศพม่าเมื่อไม่กี่ปีมานี้ก็มีพระอรหันตบุคคลท่านเพิ่งดับขันไปหยกหยก พระอรหันต์พม่าเพิ่งดับขันนะองค์นี้เป็นอาจารย์อูนุอาจารย์อูนุแล้วก็ดับขันไปที่รู้ว่าเป็นอรหันต์น่ะคืออย่างนี้ พระองค์นี้บวชเมื่อแก่ แล้วก็ไม่ได้เรียนปริยัติเลยแต่สามารถเทศภูมิอภิธรรมปรมัตถ์อย่างสูงสุดได้ ทำให้คณะสงฆ์พม่าเนี่ยอัศจรรย์ใจถึงกับตั้งกรรมการสอบสวนท่าน ว่าท่านไม่ได้เรียนพระปรมัตถ์อันแสนจะยากเย็นแต่เทไฉนเมื่อบวชแล้วสามารถ แสดงธรรมในหลักปรมัตถ์ลึกซึ้งกว้างขวางอย่างนี้ สอบสวนไปสอบสวนมา คณะสงฆ์ที่คณะกรรมการฝ่ายสงฆ์สูงสุดของพม่าตั้งขึ้นเนี่ยเรียกว่าคณะโอวาทาจริยะ สอบสวนแล้วยอมรับเป็นมติเอกฉันท์ว่าท่านผู้นี้บรรลุอริยธรรมแต่ขั้นไหนบอกไม่ได้ ต้องเป็นผู้บรรลุอริยธรรมแล้วถึงสามารถแทงสภาวะถูกต้องทั้งๆที่ไม่เรียนปริยัติเลยไม่ได้เรียนเลย แต่ว่าพูดในหลักสภาวะถูกต้องเป็นจริงหมดถ้าหากว่าไม่ใช่ภูมิอริยบุคคลแล้วพูดอย่างนั้นไม่ได้ ประเทศพม่า ข่าวอันนี้หนังสือพิมพ์ Buddhist World ออกในลังกา ลงข่าวแหมกระฉ่อนไปทั่วโลกเลยเนี่ยเป็นพระอรหันต์ องค์แล้วอูนุก็ไปขอสัมภาษณ์แล้วออกมาก็ยอมรับว่าท่านผู้นี้เป็นอรหันต์ตกลงว่าคณะสงฆ์ของพม่ายอมรับว่าท่านผู้นี้เป็นพระอรหันต์แล้วเราก็เห็นจะพอเชื่อได้มั้งว่าอรหันต์ยังมีมีอยู่ในโลกจริงๆนี่ลายหนึ่งล่ะ อีกลายหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนนั้น เกี่ยวกับพระกรรมฐานจะเป็นอริยะหรือไม่เราไม่รู้นะแต่ว่าแสดงอภิญญาออกให้คนเห็น อาจารย์เป็นผู้บอกปริยัติกับลูกศิษย์อยู่เมืองมันตะเลแล้วก็ต่อมาลูกศิษย์ก็ลาอาจารย์ไปหาวิเวกบนเขาสูงนอกเมือง ต่อมาอาจารย์ก็เห็นว่าเราจะมามัวแต่ เป็นคนแบกคัมภีร์อะเที่ยวสอนปริยัติแล้วตัวเองไม่มีอะไรขึ้นมาเลยไม่เอาละทำซะดีกว่าเลิกสอนมาจะทำปฏิบัติละลาลูกศิษย์ หายไปไปอยู่คนละเขากับลูกศิษย์ที่ออกไปก่อนอยู่คนละลูกคนละถ้ำวันหนึ่งลูกศิษย์ที่ออกไปก่อนมาไม่ปฏิบัติอาจารย์ ปฏิบัติแล้วก็มาเข้าพบแล้วแหมพยับเมฆต่างอาจารย์บอกคุณรีบกลับไปเถอะเดี๋ยวจะไปไม่ทันข้ามเขาฝนจะตกไปเจอฝนกลางทาง ท่านลูกศิษย์ก็ลากลับลากลับตัวอาจารย์ไปห่วงก็ตามมาส่งที่ตีนเขา อ้าวพอมาถึงตีนเขาเหลียวหลังไปมองลูกศิษย์ไม่ได้เดินแล้วเหาะลิ้วรีบไปบนท้องฟ้าน่ะเหาะไปเลย แหมอาจารย์ยืนตะลึงไม่รู้ว่าทำไมลูกศิษย์มีอภิญญาเหาะได้อย่างนี้ พอวันรุ่งขึ้นลูกศิษย์มาปฏิบัติมาอาจารย์ก็ถามบอกว่าคุณได้อภิญญาตั้งแต่เมื่อไรเนี่ย ลูกศิษย์ก็บอกว่าได้มาหกปีแล้วได้มาหกปีแล้วก็คุณเหาะได้ตั้งแต่เมื่อไรบอกก็ได้มาสามเหาะได้มาสามปีแล้วที่ทำอย่างนี้ทำได้มาสามปีแล้วอาจารย์ก็บอกว่าแหมน่าอนุโมทนานะคนยุคปลายศาสนาเนี่ยเรายังได้บุญได้ชมบุญคนที่ว่าได้มีอภิญญาทำอภิญญาได้เหาะให้เห็นอย่างนี้แต่ว่าอย่าประมาทเรื่องอภิญญาเนี่ยเป็นที่พึ่งไม่ได้หรอกให้รีบปฏิบัติ เร่งให้ถึงนิพพานเร็วๆเข้าลูกศิษย์ก็รับคำไปทำปฏิบัติแล้วได้เป็นพระอรหันต์ ก่อนอาจารย์ ลูกศิษย์คนที่เหาะได้เนี่ยเป็นอรหันต์ก่อนอาจารย์ตายไปแล้วตัวก็ไม่เน่าเข้าสมาธิตายก่อนตายรู้วันเวลาของตัวเสร็จ ประชุมชาวบ้านที่นับถือเทศให้ฟังพอเทศจบบอกลาเลยบอกอย่าประมาทนะสังขารเป็นของไม่เที่ยงวัฏฏะเป็นของไม่เที่ยงแท้ถ้าท่านทั้งหลายเกิดเป็นคนพบพุทธศาสนาแล้วไม่รีบฉวยเอาสาระจากพุทธศาสนาก็เหมือนคนเข้าไปในถ้ำที่มีทองออกมามือเปล่าไม่ถือทองกลับออกมาเพราะฉะนั้นอย่าประมาทตัวตัวฉันน่ะฉันได้ทองแล้วล่ะขอลาท่านทั้งหลายไปก่อนละพูดขาดคำเข้าสมาธิดับจิตไปเลย ในอิริยาบถเข้าสมาธิขาดใจตายไปเลยนี่อย่างนี้เป็นตัวอย่างนี่เมืองพม่าเขาเมืองไทยเรามีผู้นั่งสมาธิดับจิตมีเหมือนกันท่านผู้นั้นคือเจ้าคุณอุบาลีสิริจันโท